คือฟรีถมดินนี่คือจริง
ใช่ค่ะ
ฟรีถมดินกี่เที่ยว
100เที่ยวค่ะ
ป้าที่โทเต็มแปลงเลยนะคุณผู้ชม ตารางวาละ461ก็คือ1ไร่2งาน
ใช่
ตอนนี้ก็มีคนจองไปบ้างแล้วเขาจองไปกี่แปลงแล้วนะ
จองไป3แปลงแล้วค่ะ
โอเคจาก9แปลงเหลือกี่แปลง
เหลือ 6
เหลือ6แปลง
ใช่
เอา
คุดแดงค่ะ
เป็นโฉนดคุดแดงน้ำไฟ
ฟรีค่ะขยายเขตให้ฟรี
มีให้พร้อมถมดินก็ไม่ต้องเอาอะไรอีกแล้ว
ค่าโอนนะ
ค่าโอน
ค่าโอนฟรีค่ะ
โอ้โห
อ้าวเรียบร้อยเลยจัด
แต่ที่ยังไม่ฟรีนะเฮ้ย
จะที่ฟรีมันก็
เออ
บรรลัยแล้วยายโอเคครับผม โครงการราคาดีๆโปรโมชั่นโดนๆแปลงนี้พิกัดที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเด่นใหญ่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทครับผมด้านหน้าแปลงนะครับผมเป็นถนนคอนกรีตนะด้านหน้าโครงการเลยติดถนนคอนกรีตครับผมหันออกไปทางทิศเหนือนะครับนะอันนี้ก็แวดล้อมไปด้วยชุมชนนะครับน้ำไฟคือขยายเขตไว้แล้วห่างจากถนนลาดยางชนบทนะเพียงแค่600เมตรเท่านั้นเองนะลงมาก็จะถึงหน้าแปลงเลยครับห่างจากอบต.เด่นใหญ่แค่1กิโลเมตรวัดโรงเรียน2กิโลเมตรฝั่งตรงข้ามถนนของแปลงก็จะเป็นทุ่งนาครับผมเพื่อนบ้านก็ยังอยู่แวดล้อมนะแต่ก็ไม่ได้ติดกันมากครับผมวิวสวยลมดีบรรยากาศดีครับผมแถมราคาถูกสามารถปลูกบ้านพักอาศัยได้หมดเลยครับอันนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าโครงการนะครับผมก็จะมี ไฟฟ้านะมีน้ำประปาเห็นไหมครับสังเกตจากท่อนะครับถนนในโครงการ6เมตรนะครับผมถมอัดแล้วก็โรยหินลูกรังให้ครบแล้วนะครับขนาดเนื้อที่เริ่มต้น1ไร่2งานครับผมราคาเริ่มต้นตารางวาละ461บาทราคายกทั้งแปลง 277,000 บาทนี่คือราคาเริ่มต้นครับพื้นที่แปลงสุดท้าย A9 เนื้อที่5ไร่ครับผมตกไร่ละ 160,000 จองพร้อมทำสัญญาเพียงแปลงละ 25,000 บาทฟรีทุกค่าใช้จ่ายในวันโอนกรรมสิทธิ์ที่กรมที่ดินนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าภาษีค่าหักโอนฟรีทั้งหมดไฟฟ้าครบน้ำประปาครบครับบรรยากาศดีๆแบบนี้ต้องโครงการที่นี่ครับเด่นใหญ่นะอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทห่างจากบางใหญ่เวสเกตนะครับประมาณ165กิโลเมตรเท่านั้นเองวิวสวยบรรยากาศดีๆแถมราคาโดนใจแปลงนี้ตอบโจทย์มากสนใจเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับผมติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์นี้ได้เลยครับ ชอบผลงานคุณภาพแบบนี้แล้วก็อยากขายได้ผมรับทำโฆษณาทั่วประเทศด้วยนะครับ